โอเคค่ะ วันนี้เนาะก็วันที่สี่ตุลานะคะ วันนี้มีลูกบ้านแจ้งมาว่ามีต้นไม้ในบ้านเพื่อนบ้านสูงจนจนละสายไฟเดี๋ยวพี่เปิ้ลมาดูนะคะ อันนี้บ้านที่ซอยสามสิบเอ็ด ป้ายแบบนี้นะคะ อนาคตเปิ้ลขอแอดเข้าวาระประชุมนะคะ ขอเก็บภาษีป้าย เพราะว่าในหมู่บ้านเราเป็นนิติบุคคลเนาะ พี่เปิ้ลเห็นป้ายแบบประกาศขายบ้านเนี่ย ติดตามเสาเสาไฟแล้วก็ต้นไม้เยอะมาก มันทำให้หมู่บ้านเราเหมือนสลัมอะนะคะ ไม่โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะจัดจัดตั้ง ให้เขาไปติดป้ายรวมกันอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านนะคะ ไม่ให้ติดแบบนี้นะ เดี๋ยววันนี้เปิ้ลจะถอดไป เดี๋ยวฝั่งนี้ก็เป็นป้ายใช่ไหม คือที่ผ่านมาเราอาจจะละเลยกันเนาะ อันนี้ ติดตั้งซ่อมแอร์เครื่องใช้ไฟฟ้า อันนี้คือโฆษณาเพื่อเป็นการพาณิชย์นะคะ คือแล้วมันทำให้หมู่บ้านเราดูไม่ดีเนาะ ใครเพื่อนบ้าน ใครมาหาเพื่อนบ้านขับรถผ่านไปผ่านมา มันไม่เหมือนหมู่บ้านปิดอ่ะ มันเหมือนสลัม อันนี้ก็คือต้นไม้ที่มันเป็นปัญหาเนาะ เปิ้ลมองไม่เห็นเพราะว่าแสงไฟแสงแดดแยงตาเนาะ ต้นนี้เนาะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปดู แต่เท่าที่ไปดูเมื่อกี้รู้สึกจะเป็น บ้านร้าง จากการสอบถามก็คือเจ้าของบ้านเคยปล่อยให้เช่า แล้ว เอ่อ ตอนนี้ไม่มีคนเช่าแล้ว อันนี้คือปัญหาเนาะดูไกลๆ ต้นไม้ เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะว่ามันคือสายอะไร มันตีสายอะไรนะคะ อันนี้สามห้าศูนย์คือบ้านที่แจ้งไปเนาะ บอกว่าเพื่อนบ้านบอกว่ามันตีสายไฟ เดี๋ยวเปิ้ลดูก่อนนะคะ ว่ามันคือ สายอะไร จำเข้าทางโน้น อันนี้สายอันนี้สายเน็ตสายเน็ต อันนั้นน่าจะเป็นขั้ว ขั้วสายไฟหรือเปล่า นะคะ ยังมันยังมีระยะนะคะ ระยะ ขอติดต่อกับทางเจ้าของบ้านก่อนเนาะ เพราะว่าหนึ่ง ตอนนี้งบประมาณของหมู่บ้านเราอ่ะมันมีไม่เพียงพอเราต้องเร่งตัดที่ติดกับสายไฟแรงสูงก่อน อันนี้คือสายไฟ ขั้วต่ำแต่เราจะ ลองลองติดต่อเจ้าของบ้านเขานะคะ แจ้งปัญหาว่า ต้นไม้เขามัน สร้างความเดือดร้อนเนาะแล้วก็ทำรู้สึกตัวบ้านเขาเอง ก็ ขั้วไฟจะหลุดแล้ว นะคะ ตัวจำขั้วไฟเข้าบ้านก็หลุดแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ยโอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวจะตามต่อไปเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อย่าว่าแอบสอดส่องในตู้จดหมาย ไม่มีจดหมายเลย เหมือนมีคนดูแลบ้านตลอด เพราะว่าการที่ไม่มีจดหมายอะไรในตู้จดหมายเลยอ่ะ มันผิดปกติแม้แต่บิลค่าน้ำค่าไฟที่เพิ่งมา แสดงว่ามีคนดูแลบ้านนี้ ปกติแล้วมีคนดูแลบ้านนี้ไหมคะ บ้านจะติดต่อเขาได้ยังไงเอ่ย
ครับทำไมจะเช่าเหรอครับไง
เปล่าค่ะคือต้นไม้เขามันทำให้ขั้วไฟเข้าบ้านของเพื่อนบ้านอะค่ะมันจะหลุดจากเต้าต้องให้เขาตัดต้นไม้นี้ทิ้ง มีวิธีติดต่อเขาไหมเขาจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไงไหมคะ
ไม่ไม่ทราบครับเขาอยู่บ้านอื่นนะครับคือต้องไปถามนิติบุคคลก็ได้อาจจะมีเบอร์
เนี่ยแหละพี่มาจากนิติบุคคลแต่ทีนี้พี่ถามพี่แต่แล้วไม่เคยไม่เคยติดต่อเจ้าของบ้านได้ มีวิธีปกติแล้วเขามาเขามามีคนดูแลอะเป็นเจ้าของบ้านเองหรือว่าเป็นคนดูแล
เป็นเจ้าของครับเป็นเจ้าของแล้วเขามาแล้วเขามาดูแลบ้านอาจจะอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งโผล่มาครั้งหนึ่งครับ ผมก็ไม่ทราบผมไม่ได้สนิทกับเขา
อ๋อ โอเคพี่จะได้เอาป้ายมาติดหน้าบ้านเขาได้โอเคขอบคุณค่ะ
โดนบ้านหลังนั้นครับ
ใช่บ้านเขาเองก็หลุดแล้วอันตรายพี่กลัวไฟมันจะไหม้ซอยเนี้ยแหละเพราะว่านี่ไงขั้วไฟมันหลุดแล้วถ้าตรงเนี้ยช็อตนะก็ทั้งแถบเลย
ผมเคยบอกแล้วว่าให้ตัดต้นไม้เขาก็ยึกยักยึกยักอยู่
ตอนเนี้ยมันสร้างมันเป็นปัญหาระดับ ถ้า
ใช่ใช่
ตัวเองเข้าใจเนาะไม่อยากจะพูดให้มันใจไม่ดีไง
ผมเข้าใจ คือแต่มันขาดระดับของซอย
เนี่ยไม่มันไม่ดับมันมันเพราะบ้านซอยเปิ้ลอ่ะมันเคยแค่สายสายอินเทอร์เน็ตช็อตแต่อันเนี้ยคือตรงเนี้ยเนาะ คือถ้ามันช็อต spark แล้วเกิดไฟไหม้บ้านเขาบ้านเราทั้งแถบเลยซวยไปด้วย โอเคค่ะเดี๋ยวเปิ้ลจะพยายามติดต่อเจ้าของบ้านเนาะ
บอกเขาแล้วเขา บอกว่าไปติดต่อรอพอให้หาคนมาตัดต้นไม้เขายัง
ไม่เคยเลยใช่ตัวเขาตัวเขาเองนะคะไม่ไม่ได้ยังไม่ได้รับการติดต่อเลยเปิ้ลก็เลย
เลยเลยบอกเขาเพราะว่าค่าตัดเพราะว่าเป็นแพงไงผมว่าแค่ค่าแรง
แปดร้อยคิดต้นละแปดร้อยเหมาจ่ายแล้วเนี่ยเปิ้ลกำลังจะจ้างพอดีว่าเงินเดือนเนี้ยที่ขายสติกเกอร์มันพอเหลือเปิ้ลจะเอามาตัดต้นไม้ที่สายไฟแรงสูงเพราะว่าการไฟฟ้าธัญญาเขาส่งหมายเตือนเรามาแล้ว ต้นไม้เราสูงจัดแต่เปิ้ลว่าบ้านเนี้ยซอยเนี้ย ซอยอะไรซอยสามเอ็ดน่าห่วงเปิ้ลกลัวกลัวแทนแล้วเนี่ย เปิ้ลดูว่าเดี๋ยวถ้าแต่เขาเรามาตัดต้นไม้ในบ้านเขาอะมันละเมิดเขาไงต้องติดต่อให้เจ้าของบ้านเขาอนุญาตด้วยถือเราจะเห็นกับความปลอดภัยแล้วมาตัด
เขาจะอะไรต่างก็ได้แล้วให้เขาติดต่อไปว่าจะตัดอะไรให้เขาอะไรก็
เขาคงต้องออกค่าตัดเองอะค่ะแต่ว่ามันมันต้องมาคุยกับเราอะ โอเค
คนที่บ้านตัวเองตัด ตัดขึ้นอีก